คุณรู้หรือไม่ว่า เทปเสียงยืดเสียงยาน หรือติดขัดหมุนไม่ค่อยคล่อง เกิดจากสาเหตุอะไร เกิดจากสาเหตุม้วนมันเก่า และไม่ใช้เป็นเวลานานๆ มันก็จะเกิดคราบออกไซด์หรือคราบราขึ้นม้วนเทป และวันนี้เองผมก็จะพาทุกคนมาล้างม้วนเทปอีกนะครับ ม้วนไหนก็ได้นะครับ ทุกคนหยิบขึ้นมา ผมจะพาชม และพามาล้างทำความสะอาดให้มันกลับมาเสียงใสเหมือนเดิม ทุกขั้นตอนครับผม รอชมครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาสปาม้วนเทป หรือล้างม้วนเทปกันนะครับผม ให้มันกลับมาเสียงสะอาดเสียงใสเหมือนเดิม วันนี้ม้วนตัวอย่าง ผมก็จะนำมาล้างให้ทุกคนดูครับผม อันดับแรกนะครับ เราก็เปิดม้วนออกมาก่อน เราต้องกรอไปด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะครับ ให้มันสุดก่อน อันนี้ผมกรอไว้เรียบร้อยแล้วครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในวันนี้ ในการล้างม้วนเทปก็คือ 1ต้องมีสำลีแบนตัดไว้ อันนี้ผมตัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แต่จะมาตัดแบ่งครึ่งอีกทีครับผม แล้ว cotton bud ครับผม เอาไว้เขี่ยไว้อะไรแล้วก็เทปใส ของต้องมีกรรไกรก็ใช่ ผ้าสะอาดผืนหนึ่ง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือแอลกอฮอล์แล้วก็เครื่องเล่นเอาไว้ test ครับผมงั้นเรามาเริ่มกันเลยครับอันดับแรกเราก็หาของแหลมๆหรือหาไขควงหาไม้จิ้มฟันก็ได้แต่ผมเอาไขควงดันมันขึ้นมาก่อนเพื่อเราจะใส่สำลีนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาสำลีที่เราเตรียมไว้ตัดไว้เอามาตัดครึ่งเพื่อที่จะพับ เพื่อที่จะสอดตัวนี้เข้าไปนะครับทุกคนครับผมอันนี้เราก็ต้องจุ่มสำลีพอหมาดๆไม่ต้องเยอะมาก จุ่มแอลกอฮอล์พูดผิดกับขออภัยมันมาดพอแล้วเราก็มาสอดใส่นี่นะเห็นไหมสอดใส่แล้วก็หมุนหมุนหน่อยหมุนมาก่อนหมุนให้มันลงล็อกแล้วพับลงแล้วเราจับวางก่อนจับเลยใช่ไหมแล้วก็พับ ปรับลงอีกทีมันสวย โอเค งั้นเราเอาเทปใส ที่เราเตรียมไว้ตัดเลยครับ เอามาปิดตัวนี้ไว้ เห็นไหมทุกคน ก็จะประมาณนี้นะปึ๊บ งั้นเราเอากรรไกรมาตัด โอเค แล้วเราก็นำสำลีตัวนี้ มาใส่ด้านที่ ไม่มีเนื้อเทปนะครับ ด้านที่มันสุดแล้ว เราก็ต้องเอามาแปะตรงนี้ แล้วก็เทปใสติดอีกที เพราะเราต้องทำการกรอ ในขั้นต่อไปเดี๋ยวเราติดเทปใสก่อน ติดมาถึงนี้ก็พอแล้วกรรไกรตัดเลย โอเค แล้วอย่างนั้นเราก็ต้องมาจัด รูมันเห็นไหม เพื่อเราจะสอดใส่ เทปไม่ได้เราก็จับมันนี่ เราก็เอาเครื่องเล่นเทปมาปึ๊บ เห็นไหมทุกคนเราก็มาสอดใส่ เราต้องค่อยสอดหน่อย ใส่เสร็จแล้ว อยู่แล้วเราก็ทำการกรอเลยครับทุกคนทีนี้ กรอไปด้านซ้ายมือนะครับ โทษทีครับเอาใหม่ ผิดพลาด 1 2ลืมเปิดไฟขอโทษ โอเค ไปครับจังหวะนี้ โอเค กรอไปเรื่อยจนหมดม้วนนะทุกคน กรอไปเรื่อยๆจนหมดม้วน เห็นไหมสังเกตไหม ฝั่งที่เราสปาม้วนก็จะดำขึ้นใสขึ้น ไป ไปเรื่อยๆ ม้วนเราก็จะเริ่มสะอาด ปามันไปเรื่อยๆนะทุกคน มันก็จะมีเสียงบ้าง นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวผมขอตัดไป ตอนมันกอเสร็จนะครับ เมื่อเรากอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องถอดออกมา ครับผม ถอดมาแล้วก็ถอดดูดิว่า ดำไหมโอ้ สกปรกอยู่ แล้วมาแกะตัวนี้ดู สกปรกไหม โอ้โห เอาเรื่อง ครับผม หลังจากนั้นเราก็ต้องมาลองฟังดูอันนี้ผมสปาแค่รอบเดียวนะยังไม่ได้แกะภายใน ครับผม ต้องมาฟังดูกันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กลำโพงก่อนแป๊บหนึ่ง เพื่อให้การเทสให้เสร็จสมบูรณ์นะ โอเค ไปละ ลองดูว่าเสียงจะใสไหม เสียงยังไม่มา เสียงไม่มาไปไหนกันนะทุกคน มาแล้ว
เป็นโสดทำไมอยู่ไปให้เศร้าเหงาตัวไม่คิดจะหาคู่ควงเดียวจะร่วงพ้นไว้ไปเปล่า
โอเค
เกิดมาเดียวได้จะตายเพราะความเหงาเศร้าแต่งงานกันเสียเธอเราอยู่ว่างเปล่าไม่ดีอะไร
ใสมากครับผม
เป็นโสดทำไมกลุ้มใจในยามร้อนรนควรหาคนรักสักคนไว้เปริบรนช่วยพัดวีให้
แจ๋วมาก
เมื่อเขาหน้าฝนมีคนคู่เคียงชิดใกล้หน้าหนาวกระแสเข้าไปกอดกันให้ผ้าห่มอิจฉา
โอเค เสียงดีครับผม
เป็นโสดทำไม ใครๆ ที่เขารักกัน สุขี
โอเค ก็ถือว่า
หวานมันเป็นบา
เป็นการล้างได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวผมจะพา ครั้งต่อไปผมจะพามาแกะดูภายในมันนะครับ ว่ามันจะมีฝุ่นไหม ดูภายนอกอาจจะไม่มีนะครับ แต่ดูภายในมันจะมีคราบออกไซด์หรือคราบราอยู่ครับ ที่มันมีอยู่ ครับผม วันนี้ผมก็จะขอจบการสปาม้วนเทปล้างม้วนเทปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าค่อยพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ